อีกเรื่องหนึ่งค่ะยูเทิร์นผี
ยูเทิร์นผีจุดกลับรถเถื่อน
ใช่ค่ะ
ให้ผียูเทิร์น
เป็นนายทุนบ่อดินเนี่ยแหละค่ะก็เอาสะดวกเขาว่านะคะคือแทนที่จะต้องไปกลับรถไกลหน่อยก็ไม่เอาเลยก็ทำทางกลับรถกันเองเลย
ครับ อ๋อทุบเกาะกลางซะ
ใช่แล้วทำเป็นดินแบบนั้นเลยนะคะหลายคนเกิดอุบัติเหตุตรงจุดนี้กันเยอะแล้วนะคะชาวบ้านแจ้งมาว่าครั้งนี้เป็นถนนสายเลี่ยงเมืองพิษณุโลกหมายเลข126ชาวบ้านตาลสุวรรณไปจนถึงแยก
โอ้โห
4P อำเภอเมืองพิษณุโลกค่ะระยะทางประมาณ2 กิโลเมตรเห็นไหมคะกลับกันแบบนี้เลยเขาเอานำดินมาถมเลยนะคะฮะ
พี่ออน ดูจากสภาพแล้วเนี่ยนะ
ใช่
มันกลับรถจากฝั่งนู้นมา
ใช่
ข้ามมา3เลนใช่ไหม
ค่ะ
บางทีก็ตรงเข้ามาเข้าบ่อดินไปเลยอ่ะ
ถูกก็คือเราจะเห็นไหมว่าจะเป็นเอาดินมาถมเป็นสร้างถนนกลับรถของตัวเอง
คิดจะทำอะไรก็ทำคอสะพานด้วยอ่ะ
ใช่คือสร้างของตัวเองเลยค่ะชาวบ้าน
นี่เห็นไหมถ้ารถทางตรงมาไม่ทันระวังก็เปี้ยงเขาให้
ก็เปลี่ยงเพราะมันไม่ใช่จุดกลับรถนะคะแล้วก็ข้ามไปง่ายๆแบบนี้
ดูดิดูดิ โอ้โห
โอ้โห
เลย จากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง
ตัดถนนอย่างนี้เลยนะครับ
ทางหลวงพิษโลกครับช่วยหน่อยฮะ
ค่ะ เอาดินมาถมตรงกลางใช่
นี่
ดินตัวเองนั่นแหละ
เลย นั่นแหละเอาดินตัวเอง
จริงๆแล้วเป็นร่องทางร่องระบายน้ำบนทางใช่ไหมฮะแล้วเอาดินมาถมเพื่อที่จะข้ามไปฝั่งนู้นอย่างนี้ก็ตัดทางระบายน้ำไปด้วย
ค่ะ เขาดินเยอะเพราะเขาเป็นเจ้าของบ่อดินเขาก็เลยใช้สิทธิ์นี้มั้งคะ
โอ้
นี่ไงนี่ไงโดนไปละ
นี่ไงนี่ไง
นี่ไง ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยแหละ
นี่อุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้น
ถึงเป็นที่มาของคำว่ายูเทิร์นผีนะคะทีมงานของเราตู้ ปณ.ข่าว3ลงพื้นที่ไปตรวจสอบตรงที่มีการร้องเรียนปรากฏว่าไอ้จุดยูเทิร์นที่เห็นเนี่ย มันอยู่ห่างจากจุดยูเทิร์นของทางหลวงที่สร้างไว้แค่200 เมตรเท่านั้นเอง
โอ้โห
แค่200 เมตรขับไปไม่ได้สร้างเองขึ้นมาแล้วก็อย่างที่เห็นค่ะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วหลายครั้งด้วยกัน
ตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวนะ
หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ตำรวจทางหลวงพิษณุโลกเนี่ยไปจัดการด่วนเลยนะครับแบบนี้นี่ไม่ถูกแน่เหตุเกิดบนถนนหลวงครับ
ค่ะ
เราให้เวลาเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
ค่ะ
เราให้เวลาเสาร์อาทิตย์นี้ทางหลวงพิษณุโลกครับ
<laughs> เอาดินตรงกลางออก
<laughs> เพราะว่ามันอันตรายมากจริงๆเอาคุณผู้ชมดู
แล้วติดป้ายห้ามเลยไม่ได้เลยค่ะแบบนี้อันตรายเพราะว่ามีรถกระบะคันนึงเนี่ยเคยแล้วเบรกไม่ทันชนนะคะคนขับบาดเจ็บไปแล้ว
เมื่อกี้ไงครับภาพเป็นข่าวมาแล้วเสียบกันไว้อย่างนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำแบบว่าอยากทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยเหรอ
คุณอย่าถือว่าดินคุณเยอะนะ
ให้ไปถมมันถนนที่สุดเดือที่เชียงใหม่
เออใช่ไปช่วยชาวบ้านอย่างอื่นดีกว่าค่ะ
ครับ
ไปกันที่